สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์วิธีชงชาเขียวตรามือสูตรใหม่หอมอร่อยเข้มข้นที่สำคัญไม่มีกลิ่นมะลิด้วยค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรเลยนะ ก็จะมีชาเขียวเย็น สอง สูตร แล้วก็จะมีชาเขียวลาเต้ด้วยค่ะ จะทำเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะ และก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ เรามาดูในส่วนของใบชาเขียวกันก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งชาตรามือนะคะ เขาได้ออกชาเขียวสูตรใหม่ ซึ่งจะเป็นตัว Extra Green ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นชาเขียวนมนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นที่ให้รสชาติแล้วก็กลิ่นหอมจากชาเขียวสดเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีกลิ่นมะลินะ จะแตกต่างจากสูตรเดิมที่มีกลิ่นมะลิเป็นเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งเชื่อว่าตอนนี้หลายคนแล้วก็ส่วนมากก็นิยมใช้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวชาเขียวตรามือ เพราะว่าหาซื้อง่าย แล้วก็ปกติชาเขียวตรามือนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความหอมของชาอยู่แล้วเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะติดตรงที่มีกลิ่นมะลิใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวใหม่ตัวสูตร Extra Green ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นมะลิมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวได้ลองแล้วนะคะ ทุกคนหอมจริงๆค่ะ หอมเข้มข้นไม่มีกลิ่นมะลิเหมือนสูตรเดิมนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมของชาเขียวสดเลยค่ะ และขนาดหนึ่งซองนะคะ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะแล้วก็ลักษณะซองก็คล้ายๆสูตรเดิมนะคะ แต่ว่าเขาจะมีข้อแตกต่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสูตรชาเขียวตรามือ สูตรเดิมนะคะ ที่มีกลิ่นมะลิค่ะ ที่ส่วนมากนิยมใช้กันก็จะเป็นตัวนี้เนาะ จะแตกต่างกันที่สีของซองนะคะ ตัวสูตร Extra Green สูตรใหม่นะคะ สูตรที่ไม่มีกลิ่นมะลิ จะเป็นสีเขียว จะออกเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ตัวเดิมก็จะออกเป็นสีเขียวสดหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะก็เปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ ระหว่างตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่นะคะ สูตร Extra Green ค่ะ ใครที่ชอบชาเขียวไม่มีกลิ่นมะลินะคะ ก็หามาลองกันได้นะสำหรับสูตรใหม่ของชาตรามือค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบสูตรเดิมก็ยังมีขายอยู่นะ เพียงแค่เขาออกสูตรใหม่มาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่ชอบชาเขียวกลิ่นมะลินะคะสำหรับสูตรใหม่สูตร Extra Green นะคะ ตามร้านทั่วไปตอนนี้ก็บางร้านมีขาย บางร้านก็ยังไม่มีขายนะคะ เพราะว่าตัวสินค้าอาจจะยังกระจายไปไม่ทั่วถึง แต่ว่าตอนนี้ออนไลน์มีขายนะคะ จะเป็น เอ่อ ช็อป Official ของชาตรามือเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีใต้คลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดซองแล้วก็ไปชงเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดซองดูลักษณะของใบชาด้านในกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราตักให้ดูนะคะ ลักษณะใบชาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มชงกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะชงแบบใช้ถุงกรองชงแก้วต่อแก้วเหมือนเดิมนะคะ ก็จะใช้เป็นถุงกรองเล็กค่ะ ก่อนใช้งานอย่าลืมทำความสะอาดถุงกรองก่อนนะคะ จะชงเป็นชาเขียวเย็นก่อนนะคะ ซึ่งชาเขียวเย็นของเราจะมีอยู่สองสูตรเนาะ สูตรแรกเราจะทำเป็นสูตรที่ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมค่ะ สูตรที่สองนะคะ จะเป็นสูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมค่ะ แล้วก็สูตรที่สามเราจะทำเป็นชาเขียวลาเต้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำสูตรแรกกันก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้ผงชาเขียวสองช้อนโต๊ะค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะตักพูนนิดๆนะคะ ไม่ได้พูนเยอะนะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ตักใส่ถุงกรองเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ซึ่งจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ เทราดลงไปบริเวณถุงกรองนะคะ ยกถุงกรองขึ้นให้สูงนิดนึงค่ะ แล้วก็เทชักชาสลับไปมา ห้าถึงหก รอบค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้น้ำชาของเรามีความหอมเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแช่ชาไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆก็แช่สักประมาณ สามสิบ วิก็ได้ แล้วก็หันไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นรอก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาบีบสกัดเอาน้ำชาค่ะ อันนี้เราก็จะแช่ไว้สักพักนะคะ จากนั้นเราก็กรองบีบสกัดเอาน้ำชาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของน้ำชาแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากครีมเทียมเลยค่ะ วันนี้เราทำสูตรหวานมันนะคะ จะเป็นสูตรใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมค่ะ ก็จะใส่ครีมเทียมอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมละลายก่อนเลยค่ะ พอละลายดีแล้วก็จะใส่นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร สามารถปรับความหวานได้ตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับรสเพิ่มได้ค่ะ จะปรับรสเพิ่มในส่วนของนมข้นหวานหรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ สุดท้ายตามด้วยนมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เตรียมเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็เตรียมแก้วตักน้ำแข็งใส่มาเลยนะคะ ก็จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำชาเขียวที่เราชงไว้นะคะ เทใส่แก้วได้เลย สีเขาค่อนข้างที่จะออกเป็นสีเขียวเขียวขี้ม้านิดนึงนะคะ ไม่ได้สีเขียวเข้มปีเลยนะ เพราะว่าสีเขาค่อนข้างออกสีธรรมชาติ เป็นสีเขียวที่ไม่ได้ผสมสีเยอะนะ แต่ว่าเรื่องกลิ่นนี่หอมมากเลยนะคะ น้ำแข็งยุบก็เติมให้เต็มแก้วอีกได้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสูตรแรกค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทำสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ สำหรับสูตรที่สองนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมนะคะ จะใส่เฉพาะตัวนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดค่ะ ก็เตรียมถุงกรองมาเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นผงชาเขียวตรามือสูตรเอ็กต้ากรีนนะคะ อยู่ที่สองช้อนโต๊ะเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนเลยค่ะ จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร เทราดลงไปบริเวณถุงกรองให้ผ่านตัวใบชาค่ะ ยกถุงกรองขึ้นให้สูงนิดนึงเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสูตรนี้กับสูตรที่แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนไม่เท่ากันนะ เพราะว่าสัดส่วนส่วนผสมจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เทสลับชักชาไปมา ห้าถึงหก รอบ ทำเหมือนกับรอบที่แล้วเลยนะคะ แช่ชาไว้สักพักแล้วก็กรองน้ำชาได้เลยค่ะ ก็จะได้น้ำชาแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปกันเลย ก็จะใส่เป็นนมข้นหวานค่ะ ซึ่งสูตรนี้จะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยอย่างเงี้ยก็ปรับรสเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยนมข้นจืด สี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็จะใส่นมข้นจืดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ครีมเทียมเนาะ เราก็จะใส่ความมันด้วยนมข้นจืดแทนนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็นำแก้วตักน้ำแข็งมาเลยค่ะ ก็จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็เทน้ำชาเขียวที่เราชงไว้เทใส่แก้วได้เลย พอน้ำแข็งยุบก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย จะเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะ top ด้วยฟองนมก่อนเสิร์ฟก็ได้นะคะ สำหรับแก้วนี้เดี๋ยวจะขอเอ่อใส่ฟองนมด้านบนนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะคะ จะใส่แก้วนี้หรือว่าแก้วก่อนหน้าที่เราชงไปแล้วก็ได้นะคะ ใครอยากใส่ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ นี่เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรที่สองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทำเป็นเมนูชาเขียวลาเต้กันต่อเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นถุงกรองเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็จะใช้เป็นผงชาเขียวตรามือสูตรเอ็กต้ากรีนอยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เทใส่ลงไปในถุงกรองเลยค่ะ ทำเหมือนกันกับสองสูตรที่แล้วเลยนะคะ ชักชาสลับไปมาแล้วก็บีบสกัดเอาน้ำชาได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะได้น้ำชาน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าจะเป็นน้ำชาที่เข้มข้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นลาเต้เนาะ ลาเต้ก็คือนม สูตรนี้จะมีส่วนผสมของนมสดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำน้ำชาให้เข้มข้นค่ะ แต่ว่าสัดส่วนของน้ำชาจะปริมาณน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบทูโทนค่ะ พอเราได้น้ำชาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตั้งพักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาทำในส่วนผสมของนมกันก่อนเลยค่ะ ก็เตรียมแก้วมาเลยนะคะ เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมใส่แก้วเลยนะคะ จะใส่นมสดไปที่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็จะตามด้วยนมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตร ความหวานนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ ปรับลดเพิ่มได้ตามความชอบได้เลยค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นนมข้นหวานเยอะนะคะ ก็ลดปริมาณของนมข้นหวานลง แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมแทนก็ได้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลย พอเราเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทน้ำชาเขียวที่เราตั้งพักไว้นะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ด้านบนได้เลยค่ะ ใครอยากจะเทใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะได้น้ำชาเขียวที่สีละมุนหน่อยนะคะ ก็สามารถเติมนมข้นจืดลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเติมไปสักประมาณ ห้ามิลลิลิตร นะคะ เพื่อที่สีน้ำชาเขียวจะได้สีละมุนขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันสักนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เทใส่ด้านบนแก้วได้เลย เขาก็จะแยกชั้นเป็นทูโทนนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งอีกสักนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูชาเขียวลาเต้ค่ะ และนี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง สาม สูตร สาม แก้วแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะ วันนี้เราก็มาแชร์วิธีทำเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ไปปรับใช้ไปปรับรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ สำหรับตัวชาเขียวตรามือสูตร Extra Green ไม่มีกลิ่นมะลินะคะ รับรองว่าตัวนี้คือหอมอร่อยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากไม่มีกลิ่นมะลิแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ชอบชาเขียวไม่มีกลิ่นมะลินะคะ ก็หาซื้อมาลองกันได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์ให้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันค่ะ และสำหรับตัวชาเขียวตรามือสูตร Extra Green ตัวนี้นะคะ สำหรับสูตรปั่นเดี๋ยวจะมาทำให้อีกทีคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ